จ้ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีจาก ฝั่งประเทศเยอรมนีนะจ๊ะสวัสดียามเช้าๆนะคะ กับสาวเมืองศรีคนไกลบ้านเนาะจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ อากาศลมพัดว่อยๆจากเพื่อนๆคือกันกับบ้านเฮาเลยจ้ะช่วง บ้านเฮาช่วงสิเกี่ยวข้าวนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังเป็นเดือน กรกฎาคมอยู่นะคะ เป็น ปลายเดือนจ้ะเพื่อนๆ แล้วน้ำกะ แฟนเพิ่นบอกว่าฝนจะตกนะคะ แต่ว่าฝนตกมันกะ พ่อ ย้ำแยะเนอกจากเพื่อนๆบางเหมาะพื้นที่กะ ตกแห้งหิมะลงนะคะ เอ้ยบักเห็บลงนะคะ แต่อันนี้ เป็นน้ำเศร้าเขาเลยจ้ะเพื่อนๆที่น้ำเฮ็ดเอาไว้นะจ๊ะน้ำมาผสมกับ ส่วนอัตราเนาะจ้ะเพื่อนๆน้ำจะผสมใส่นี่นะคะ เอามาหดผักเนาะจ้ะเพื่อนๆเพื่อ ว่าให้ลำต้นเพิ่น เขียวแล้วก็แข็งแรงนะคะเพื่อนๆแล้วน้ำจะเอาข้างหลังให้เบิ่งเนาะจ้ะอันนี้เป็นถั่วเนาะ ไปจ้ะเพื่อนๆตามมาเบิ่งในคลิปนำกันจ้า จ้ะเพื่อนๆอวดนะจ้า อวดบักเขือเทศลูกใหญ่จ้ะ ภูมิใจนำเสนอจ้ะเพื่อนๆเต็มไม้เต็มมือจ้ะ ปลูกในกระถางนะคะ ที่น้ำเคยลง ปลูกใบโหระพาบ้านเราเนาะจ้ะเนาะเป็นพีเลี้ยงนะคะนี่จ้ะ อันนี้พันธุ์เล็กจ้ะ มะเขือเทศปีนี้น้ำปลูกได้4กระถางจ้ะ งามงามจ้ะเพื่อนๆสีเพิ่นงามขนาดสดใส <laughs> เพื่อนๆเฮ็ดหยังฝรั่ง ฮะ
Bohnen. Heute pflücken wir schöne Stangenbohnen.
ตั้งเงินโบนนจ้ะพาฝรั่งมาเก็บบักถั่วเด้อจ้ะเพื่อนๆใส่มา
Mm. Mm.
งามบ่ งามบ่ที่รักเชิญเออจ้ะ น้ำสิเก็บไปตำจ้ะเพื่อนๆบ่แม่นคล้ายๆบ่แม่นสัตว์ Zuerst ja, muss langsam so ein Foto hier. Du musst hier guck.
Hm?
Hier. จ้ะ น้ำเสือไปตำสมจ้ะเพื่อนๆ <laughs> น้ำอยากกินตำบักทั่วจ้ะ ตามจริงอัน จักเป็นอีหยังนะคะเพื่อนๆผู้ใดหูก็เขียนมาใต้คอมเมนต์ด้วยจ้ะ คนอยู่นี่จักเพิ่นเป็นอีหยังเพิ่นบ่อยากให้กินบักทั่วสดๆจ้ะ
Genug für dich.
พี่ นี่ ที่รัก ตุมุสเฮีย มาดึง มาร์กวีตัวมันกับปุดติ น้ำคือเราออกน้ำยานั้นเราอัน ดึงจากเพื่อนๆมานี่เนี่ย นี่ ตุมุสเฮียอ่ะ นายเฮียสัตว์ เห็นบ่ถ้าเราเก็บเด้อจ้ะเพื่อนๆมาน้ำป้าเก็บเนาะค่ะ น้ำซื้อไปตำสมจ้ะเพื่อนๆ ผลผลิตปีนี้นะคะ หมอแม่น จ้ะเพื่อนๆน้ำเก็บ เพิ่มอีกจ้ะ เก็บไปเป็นรอบเป็นรอบเลยนะคะเพื่อนๆเลือกว่าตัวใดมันใหญ่สิก็เก็บจ้ะ บ่ชัดก็ขอโทษด้วยจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ พุ่นอีกจ้ะข้างในนะคะ เบิ่งรอบนอกก่อนเนาะจ้ะ ปีนี้ผลผลิต ดีอยู่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำจะไปเก็บมะเขือเทศน้ำจ้ะ บักทั่วปลอดสารจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำจะขออนุญาตเพื่อนๆเก็บไปเรื่อยๆก่อนเนาะจ้ะเนาะ จ้ะเพื่อนๆต่อด้วยผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งปีนี้ของน้ำบ่ค่อยงามปานใดจ้ะแต่ก็ ไข่กว่าบ่มีอยู่จ้ะ สิเด็ดเอาไปผัดจ้ะ เลือกเอา ตอที่เพิ่นใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆลมพัดวอยๆอยู่จ้ะเดี๋ยวกับฝนเดี๋ยวกะ ลมอยู่เมิดมือจ้ะเพื่อนๆ เอาม้วนใหญ่ๆก่อนนะจ้ะ น้ำเด็ดเอาจ้ะน้ำลืมมีด ว่าสิมาเก็บบักทั่วไปไหวตำก็พอดีมาเห็นผักบุ้งมันใหญ่แล้วเก็บไปนำด้วยจ้ะ เห็นบ่จ้ะเพื่อนๆได้ยินเสียงลมบ่จ้ะ เป็นตาย้านจ้ะ จ้ะได้พัดหนึ่งจ้ะเพื่อนๆเก็บซ้ำพอกินจ้ะ จ้ะเพื่อนๆอยากหยังกะ มาเก็บจ้ะแม่น ความผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าจ้ะ มะเขือเทศน้ำมัก แบบบ่สุกแห้งเลยจ้ะน้ำมักออกแข็งๆนะคะ นี่จ้ะ เก็บไปใส่ตำถั่วจ้ะอยากกินตำถั่วนะคะ